จ้าเรามาเดิน Thaifestival งานตลาดไทยกันจ้ะ เบิ่งเด้อฝนกระตกใจกระสู้ โอ้ยหอมจ้า ก็ตะลิ เสื้อผ้าไทยสไตล์นะจ๊ะแบบบ้านเฮาเลยนี่ เฮ้ย Det er samme i byen, ja.
Mm, ja, nesten.
Jeg tror det. Ja.
Sommerpris.
Jeg vet ikke. Det har ikke pris. Ah, 500 kroner.
Her?
500 kroner.
Oi, det var ikke billig.
Og det er ikke billig. หนูจะเอาอะไรลูก ใช่เหรอ
โอ้โหแพงมากเลยอ่ะ
เท่าไหร่
โอ้
เอาบ่เงาะทุเรียนโลละ179ทุเรียนโล กล่องละ250
ผลไม้618นะ แล้วก็ 0.97
น้ำยาขนมจีนด้วย You can sit the speed ฮะ น้ำยาขนมจีน
ที่
โอ้ยมีตำบักหุ่งนะ
เอามาที่บ้านเลยที่ไป
กุนเชียง
เออที่มันจะใหม่มันเข้าไปนะ
พัทยา
ไปพากลับไป
มีหมองนางกินป่ะจ้ะเอาฝนตก
อ่ะมีอยู่แต่ไม่ฝนตก มันมีจะยืนเขาบ้านของ
มาเด้อใครอยากตามมาฟ้ามาเขาสิปิดร้านแล้ว นี่ของขายสไตล์แบบไทยๆ เครื่องประดับ โอ้ยแม่อยากได้นะ อยากได้ไปหมดเลย 200
Det her er inngangen her.
ฮะ
Her er inngangen.
อีกล่องงั้น
Inngang.
น้ำปันปัน อุ้ยนี่ อุ้ยนี่หมวกเหมือนที่ไทยเลย อุ้ยดูก้อนตรงนี้เขาจะทำเป็นเส้นยาวๆแล้วเราก็ กัดกินนะ เนี่ยบ้านเราไม่มีนะแบบนี้มีหรือเปล่าไม่รู้แม่ไม่ค่อยกินขนมหวาน โอ้น่ากินมากจ้า
ใส่ถุงนะอันนั้นเดี๋ยวหนูใส่ถุง
กด
ว่าแม่นเด็กหน่อย หาเรากินงานวัด
สองยังมา นั่งอยู่คนเดียว เลี้ยวมองที่หน้าต่าง หากมีเธอข้างข้างก็คงจะสุขใจ เธอคงไม่รู้ว่าฉันยังรักกันไม่มีใครหากเป็นเธอ เธออาจจะมีใครก็มาใจสั่น
เอาอะไรอีกลูก เอาลูกชิ้นปลามีลูกชิ้นปลาไหมคะ
มีจ้ะ มีปลา มีกุ้ง มีหมึก
เนาะเอาปลาสองไม้
เอากุ้งด้วยไหม
เอากุ้งหนึ่ง
สอง กุ้งอร่อย
เอาหนึ่งค่ะแล้วก็เอาเนื้อหนึ่ง อันนี้หมูเหรอคะ
เนื้ออยู่ฝั่งนี้หมูอยู่นี่
เอาหมูไม้หนึ่ง
มีหมู
อันนี้อะไร
แล้วลูกกินไก่ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาค่ะอันนี้
ไม่รู้จำได้เคยกิน
คืออะไร มันคืออะไรอ่ะ จิ้งหรีด
จักจั่นค่ะ
จักจั่นเหรอ ไม่นะจักจั่นไม่เคยกิน โอ้ยของดอง ทำร้ายไหนบอเจ้า
นี่อันนี้ก็สวยนะถ้าใครนี่ดอกเดียวอ่ะ แต่อันนี้มันจะเป็นที่แบบนี้นะ
จะไทยสไตล์อ่ะ อุ้ยเก่งจัง
Det er ikke vanlig vann.
Nei, jeg tror det er noen spesielle væsker inni der. Jeg vet ikke, det er frysevæske.